ค่ะ วันนี้นะคะ ครีมฮอนสองร้อยชิ้นนะคะ ก็เอาไปร่วมทำบุญที่วัดจำปาหล่อนะคะ งานฌาปนกิจศพนะคะ ของลุงศาสตร์หรือลุงมนรักอเนกลาภนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับน้องฝ้ายดุษฎีด้วยนะคะ นี่ค่ะ ขนมพักเบรกนะคะ นี่ครีมฮอนค่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็น้ำสองร้อยขวดนะคะ น้ำชานะ น้ำชาใส่ผงบุกค่ะ นี่นะ อืม ใส่เป็นผง นี่ค่ะ สองร้อยชุดทำบุญนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเป็นชุดนะคะ จัดเป็นชุดแล้วก็จะใส่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สองร้อยห้าสิบชุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกทอดนะคะ พริกทอดด้วย นี่แล้วก็น้ำใบเตยนะคะ
ก็น้ำใบเตย
ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบว่าขนมนะคะ แล้วข้าวน้ำนะคะ รวมกันทั้งหมด สองร้อย
นี่ของฮอกไกโด
ห้าสิบชุดนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ แฟนคลับฝ้ายดุษฎีที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการทำบุญใน
อ่าให้ดูทางนี้เลย
ในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูทางนี้นะคะ นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ ทำบุญที่งานของลุงมนรักอเนกลาภหรือลุงศาสตร์นะคะ พ่อครูของเรานะคะ วันนี้เราก็ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปที่วัดนะคะ นี้นะคะ เราก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พริกทอดยายแป๋วเราก็ได้ออกงานนะคะ นี่ค่ะ ได้ออกงานด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขนมครีมฮอนนะคะ
นี่น้ำใบเตย
ใช่
น้ำใบเตยยายแป๋วก็ทำเองนะคะ
ใช่ ใช่แล้ว นี่นะคะ น้ำชาไข่มุกนะคะ
นี่
ก็ สองร้อยห้าสิบชุดเตรียมพร้อมทำบุญวันนี้นะคะ ก็สำหรับขอบพระคุณแฟนคลับฝ้ายดุษฎีนะคะ ที่ร่วมทำบุญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญครั้งนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวของหนูด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็พร้อมที่จะไปทำบุญที่วัดค่ะ โอเคนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ